มากูกูจัดการให้กูเคลียร์ให้
มึงนี่คล่องนะเว้ย
เอออย่างนี้
นี่
ครับลุง
เขาเรียกนะ
กูจัดการเอง
หลีลาเอาไปรับ แล้วมาอย่างไงก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกันลุง โอ้ยเฮ้ยคนมาแล้วเว้ย วางเลยเว้ย
ใครสีเหล็ก อ้าวอ้าว
เดี๋ยวพัดตกเลย โอ้ มาชี้อะไรที่กูเขาจะเชื่อรูปร่างสีดิเลกอย่างนี้
มันดุมึงตกใจสิ
กลัวอะไรกันเล่า มึง
เฮ้ย
ไม่ใช่กู
เออขอโทษเว้ย
พัดแล้วกันเว้ย
ใครสีเหล็ก
เขาเอง
อะไร
ไอ้เว้ย
เครียดอะไรเนี่ย
เครียดแล้วมึงจะมึงจะมามีเมียหรือมึงจะมามีผัว มึงพูดให้แข็งแข็งไปเต้ข้าพเจ้าเองแหม เขาเอง เดี๋ยวก็มากันแรกหรอก
ใครสีเหล็ก
ข้าพเจ้าเอง
แข็งไหมวะ
แข็งแล้วแข็งแล้ว
เอาแข็งอีกไหม
ไม่ต้องแค่นี้พอ
ไม่อ่ะ
เดี๋ยวเดินไม่ไหว
และและไอ้คนหลังนั่นน่ะ
โอรสสีดิเรก
ไอ้คนหลังนั่นใคร
มาเล็กเลย
มหาดเล็กเรา
อ๋อ ขอเดชะ พวกสิบแปดมงกุฎเนี่ยมันเยอะหม่อมฉันจะไปช่วยตกตบตา หลอกเขากินมีหลักฐานไหม
ตัวเหี้ยอะไรกันคำ
อุ้ย
ไหวทั่วไหมเพื่อน เป็นไรหัวเราะไหม
มึงมึงเกาหรือมึงจุดพลุ อะไรอะไร
มีหลักฐานอะไรยืนยันไหมว่าเป็นสีดิเหล็ก
มีหลักฐานที่ไม่มีหลักฐานเราจะมาเหรอมีหลักฐาน
เออ ไหน
อ่านซะ และให้กำหนดมันด้วยจะผูกข้อมือเมื่อไหร่
ใครอ่ะผูกข้อมือใคร
แล้วลูกสะใภ้กูจะจูน
แกรู้ไหมเนี่ยเวลาสองชั่วโมงมันน้อย อืม
อ๋อมึงกะชั่วโมงเดียวเข้าหอเลยเหรอ
เดี๋ยวจะแทงนะไอ้หนู
ครับลุง
อ่านสิลูก
อ่าลุงไม่อ่านอ่ะ
ตาลุงไม่เคยดี
แต่อ่านไม่ออก
อย่าว่านอกเรื่องวันนี้จะตีก็เมียตายเมียขับรถมาเผลอๆหลับไปนิดเดียวโผล่สมุทรปราการ
จะ
ถึง
จะจะพาเจ้าบ่าวไปให้เจ้าสาวบ้าง
ถึงเพชรรักสหายรักบัดเดี๋ยวนี้เราได้ส่งศรีดิเรกราชบุตรของเรา
อ่าน
มาเข้าอภิเษกสมรส กับเพชรชลา พร้อมด้วยมหาดเล็กบุญหลงเราขอยืนยันว่าผู้ถือจดหมายฉบับนี้คือราชบุตรของเราจริงๆลงนามศรีสวัสดิ์เก็บลุงเก็บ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 
เดี๋ยวสิ จะเอาไปทำไม ของท่านน่ะแต่เราเนี่ยต้องมาไปขึ้นกราบทูลพระองค์ท่าน
แล้วคนอื่นอยากกูอยากอ่านอีกแล้วจะ